ก็ไม่นะ เอานั่งทำอะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรนั่งเล่นเฉยๆก็ไม่ได้
นั่งเล่นเหรอ
ไม่ไม่อยากไม่อยากกินไม่ยังยังไม่หิว
ไม่หิวข้าวเหรอ
ใช่
อ๋อแสดงว่า แล้วข้าวเย็นกินหรือยังเนี่ย
กินแล้ว
กินแล้ว
ไม่หิวไม่หิว
อ๋อ ใช่หรือเปล่า
ก็นั่งนั่งดีดกีตาร์เล่นไปงั้นแหละ
นั่งดีดกีตาร์เล่นเหรอ
ครับ
เออ ไปกินข้าวไหม
อะไรนะ
ไปกินข้าวไหม
เอาตรงนะ
ทำไม
เงินไม่เงินไม่ค่อยมีเลยว่ะ
เออ ไม่เป็นไร เนี่ย เดี๋ยวเลี้ยง อ๋อไม่มีเงินติดตัวอะไร เอ้านี่ไง มีอยู่
อ๋อ มันก็มีอยู่หนึ่งพันบาทแต่ว่ามันก็จะได้ใช้ทั้งเดือน
อืม
เพราะว่าผมเพิ่งเบิกพี่สิงห์มาผมไม่กล้าเบิกพี่สิงห์อีก
โอ้ แล้วทำไมคุณไม่ขอเบอร์พี่สิงห์อีก
ผมเกรงใจ
โอ้
ผมก็เหลือติดเนื้อติดตัวแค่หนึ่งพันนี่แหละ
อืม
เพราะถ้าเกิดจะไปกินไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าบางครั้งเพื่อนก็ไปกินข้าวแล้วก็ต้องซื้อไอติมบ้างซื้อขนมหวานกินบ้างผมก็กลัวที่จะมันเปลือง เดี๋ยวผมเอาไว้ซื้อมาม่าดีกว่า
กินมาม่าจนตัวเหลืองไปหมดแล้วน่ะ ไปเดี๋ยวผมไปเลี้ยงข้าวกะเพราอยู่หน้าปากซอยเนี่ย
ครับ
เอา
เดี๋ยวนะพ่อโทรมา ฮัลโหลครับพ่อ ครับ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ อยู่กับป้ายปลายนี่แหละครับผม ไม่อย่างไม่อย่าง อ๋อ เอาเงินบ่ อ๋อมันมัน ครับมีมีอยู่มีอยู่ จำเป็นต้องต้องใส่เพื่อนมือนี่ได้บ่จำเป็นต้องใช้เขาวันนี้เหรอพ่อ อ๋อ อ่าครับครับได้ได้ เอาเท่าไหร่ครับเอาเท่าไหร่ อะไรนะ เอาหนึ่งพัน มีครับพ่อสบายหนึ่งพันบ่เดี๋ยวโอนให้ ครับครับเดี๋ยวโอนให้นะแล้วก็เอาไปใช้หนี้เขาเลยนะ ครับครับพ่อครับ
เฮ้ย นี่มันเหลือหนึ่งพันสุดท้ายนี่
ใช่ ผมก็คงต้อง ให้คนในครอบครัวเขาก่อน
แต่ก็ไม่เป็นไร ผมมีเงินติดตัวอยู่ เอาลองไปเอามา
เหลือห้าร้อยสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ก็ไปเอาหมอนมามันได้อยู่ห้าใบเนี่ย
โอเค งั้นก็ไปเอาหมอนสู้ๆ
ไป
ไป เอางี้แล้วกันไปคุณขายหมอนนะคุณนั่งขายหมอนเดี๋ยวผมจะเป็นคนร้องเพลงเอง
อ่า ได้
คุณนั่งขายหมอนนะ คุณนั่งขายหมอนไป
มาเด้อครับมาเด้อครับหมอนใบละเก้าสิบเก้าบาทครับ
ครับ
นอนแสบนอนนัวนอนเลิกนอนเบิดมือเบิดขึ้นครับ เอาคุณก็ไปเอากระโปรงมาตั้งที
เอ้ยโอเค
มันเป็นธุรกิจ โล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  อ๋อกระโปรง อ๋อ มา โอเค
ไปแล้วคุณไม่อายเหรอที่คุณมาก็นั่งขายหมอนแล้วก็ผมมาดีดกีตาร์ร้องเพลงแบบนี้
มันมีอะไรที่ต้องอายมากกว่านี้อีกเหรอ ไป อ้าวมาด้วยครับหมอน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 ห่อ
โอเคงั้นคุณขายไปนะเดี๋ยวผมจะนั่งร้องเพลง
อืม
หมอนนะครับผมหมอนนะฮะ
ครับผม
หมอนมาซื้อกับนุกกับปายนะครับผม
เอา
นอนหลับสบายทั้งคืน
ใช่
ครับ
นี่คือหมอนที่ นี่คือหมอนที่เราสืบทอดมาจากบ้านน้องแจ็คกี้นะเนี่ยใช่
เออ
ก็มาครับหมอนหมอนหมอนบ่มีไผสื่อเลยวะ
หมอนนะครับหมอนนะครับ ครับผมที่นัดแนะกันไปก็ออกมาซื้อให้มันให้มันจบจบไปนะครับ
ครับ
หมอนนะครับ
เอาเอาไม่ว่าดังมัน
พ่อพ่อพ่อ แต่งงานเลยสองมือย่างหนีกันละแหม
หมอนเด้อครับ
พ่อ
หมอนเด้อ
เลื่อนหอเขาขาดหมอนพ่อ
ว่าจังว่าจังไหนพ่อ
หมอนต้องผีเด้อนอนแสบนอนนัว
ฮะ
ว่าจังไหนเถ่าว่าจังไหนเสื้อหมอนเนี่ย
เด้อครับ
ห่วย
หมอน
บ่
หมอนเถ่าหมอนหมอนอันเก่าเขามันขาดแล้ว
พ่อพ่อ พ่อเอียงตามหลังพ่อเอียงตามหลัง พ่อ
อ่าเจ๊
ไปซื้อหมอนป้าเถ่าพ่อไปซื้อหมอน
เอาซื้อหมอนซื้อหมอน
คุณนายครับ
เถ่า
ซื้อหมอนนะครับหมอนหมอน
ซื้อซื้อหมอนกับนุกกับปายไหมครับ
ขายขายจังไหนเนาะหมอน พ่อค้า
ครับ
ขายจังไหนหมอน
เออหมอน
ใบละเก้าสิบเก้าบาทครับ
ขาย ขายเป็นใบครับขายเป็นใบ
โอ้ขายจังไหนครับหมอน
ขายเป็นใบแล้วก็